ก่อนที่ไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามบรรยากาศนะคะ ที่สนามศุภชลาศัยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ บรรดาประชาชนต่างก็ทยอยเดินทางกันไปรับเสื้อพระราชทาน งาน Bike for Dad นี่แหละค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นมาเป็นประธานไปติดตามบรรยากาศล่าสุดได้นะคะ จากผู้สื่อข่าวของเราคุณอนุพันธ์จันทนะค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ครับสำหรับบรรยากาศการเข้ารับสิ่งของพระราชทานในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ
เป็น กิจกรรมที่ทุกคนยินดี
Bike for Dad ในวันนี้นะครับ
และเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยของเราทุกคนนะคะ
ที่บริเวณสนามกีฬาศุภชลาศัยซึ่งถือว่าเป็นวันแรกนะครับ ที่เปิดให้คนที่ลงทะเบียนไว้ในกรุงเทพมหานครจำนวน 99,999 คนนะครับเข้ารับสิ่งของพระราชทานนะครับโดยเมื่อประชาชนเดินทางมาถึงนะครับก็จะผ่านตามขั้นตอนต่างๆก่อนเดินทางมาถึงจุดนี้ก็คือจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ
สำหรับท่านที่เดินทางเข้ามาทางประตูช้างนะคะ
ซึ่งอย่างที่เห็นว่าเมื่อเดินทางมาถึงแล้วก็จะมีการรับเสื้อตามที่มีทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับยืนรออยู่แล้วมีการวางเสื้อ
ท่านสามารถเดินเข้ามาเพื่อรับสิ่งของพระราชทาน ตามที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำ
ไว้บนพานนะครับก่อนที่ให้ประชาชนนะครับมีการโค้งคำนับ
และเดินลงตามเขตบริการมาทางด้านขวา
และรับเสื้อกลับบ้านไปครับ
เพื่อที่จะออกไปทางประตูแขนะคะ
โดยบรรยากาศนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ส่วนท่านไหนที่
ในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะครับที่เป็นวันแรก
ไม่ รีบที่จะออกก็สามารถ
ได้มีทางผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ถ่ายรูป หน้าสามพิธีเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
พลเอกสมหมายเกาตีละนะครับเป็นประธานในพิธี
ท่านที่กำลังจะถ่ายรูปอยู่ตอนนี้
รับสิ่งของพระราชทานขณะผู้ที่ลงทะเบียนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจำนวน 99,999 คนนะครับได้ทยอยเดินทางมาตามวันเวลาที่กำหนดซึ่งการเข้ารับสิ่งของพระราชทานได้แบ่งเป็น
ซึ่งบรรยากาศที่เห็นในนี้ทำให้รู้ว่าพสกนิกรชาวไทยนั้นจงรักภักดีต่อ
2 วัน คือวันที่ 28และ 29 พฤศจิกายน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากเป็นล้นพ้นเลยค่ะ
ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา โดยเมื่อผู้ที่ลงทะเบียนเดินทางมาถึงนะครับก็จะมีการตรวจกระเป๋าจากเจ้าหน้าที่ก่อนเดินผ่านเครื่องตรวจหาวัตถุต้องสงสัยซึ่งระหว่างที่ประชาชนเดินทางมาถึงจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้คำแนะนำพร้อมให้เตรียมหลักฐานในการใช้ลงทะเบียนหลังจากนั้นก็จะมีการจัดพื้นที่ให้ประชาชนเดินเป็นวงกลมนะครับรอบสนามกีฬาเพื่อเข้ารับสิ่งของพระราชทานที่ประกอบด้วยเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือตามขั้นตอนซึ่งการเข้ารับนะครับจะมีเจ้าหน้าที่วางสิ่งของพระราชทาน
โดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตรับสนองพระราชปณิธาน
บนสะพานนะครับบนพาน และให้ประชาชนนะครับโค้งรับ โดยการเข้ารับสิ่งของพระราชทานนะครับใช้เวลาไม่นานเนื่องจากมีจุดรายงานตัวนะครับจำนวนมาก
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 โดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad
โดยแบ่งเป็นโซนนะครับอย่างชัดเจน นอกจากนี้นะครับภายในสนามกีฬาศุภชลาศัย ยังได้มีจุดบริการต่างๆให้กับประชาชนด้วยนะครับ อาทิอาหารและเครื่องดื่มพระราชทาน หน่วยบริการทางการแพทย์ จุดจำหน่ายสินค้าราคาถูกธงน้ำเงิน
โดยได้เชิญชวนให้ประชาชนทุกภาคส่วนที่สนใจ
และการแสดงดนตรีนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับประชาชนนะครับที่เดินทางมารับเสื้อ
ทั่วประเทศและประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานด้วยความสมัครใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะในวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม
ส่วนด้านความปลอดภัยนะครับเป็นไปอย่างเข้มงวด มีการกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นจุด พร้อมแบ่งชุดนะครับเดินตรวจทั่วพื้นที่นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือนะครับสแกนตรวจหาวัตถุต้องสงสัยเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ
2558 ที่จะถึงนี้เวลา 15 นาฬิกาค่ะ และในกิจกรรมครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับกองทัพอากาศและกรมพละศึกษา
และประชาชนนะครับที่จะเดินทางมารับสิ่งของพระราชทานในวันนี้นะครับ ทางผู้จัดงานก็ได้ประชาสัมพันธ์เป็นระยะนะครับว่าให้เดินทางมาโดย
ได้ร่วมสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวขึ้น
รถโดยสารหรือ BTS นะครับเพื่อป้องกันการจราจรหนาแน่นครับ
โดยจัดพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 99,000